สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวัน พุธที่ 29 ธันวาคมครับสำหรับรัสเซีย ยังออกทะเลครับยังไปหา ยังไม่กลับเข้าหาฝั่งเลยครับ ก็ คันไม้คันมือก็เล่นไปตัวละบาท2บาทพอครับอย่าไปเอาเยอะครับไปเล่นหุ้นที่มันเดินเนาะสำหรับคนจะปั่นเพื่อไปเล่นดาวโจนส์ผมว่าไปรอดาวโจนส์ก็ได้นะครับ <laughs> หรือถ้าอยากจะเล่นก็เบาๆแล้วกันเนาะ เบิ้ลเลขคู่ล่าง 2 วันติดครับวันแรก66วันจันทร์66วันอังคาร44วันนี้ลบทีละ2แต้มวันนี้สงสัยจะ22ครับ <laughs> มันโดไว้ก่อนครับวันนี้รัสเซียโอกาสเบิ้ลสูงมากครับน่าจะเกิน 50% แน่ นะครับ ส่วนตัวผมชอบ8ครับ88 16 38 66 82 22สังเกตไหมมีแต่เลขมีแต่เบิ้ล นะครับติด08ไป1หางครับ100มา3ครับ100มา3ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรัสเซียครับ ผมว่าโอกาสเบิ้ลเป็นไปได้สูงมาก ถ้าเบิ้ลขอเบิ้ล88ทั้ง2เบิ้ลนี้เบิ้ลที่วางเลย ชุดที่วางแล้วกันครับอย่าไปเบิ้ลเลขอื่นแล้วกันเนาะ <laughs> ขอให้เบิ้ลเลขคู่ครับ ขาดอะไรเนี่ย ขาด00ใช่ไหม00 22 44 88 66 <laughs> ผมว่าผมชอบ82 22ครับ ครับก็ลุ้นกันแล้วกันลุ้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่อังกฤษครับวันนี้ อังกฤษเปิดตลาดนะครับสวัสดีครับ